คุณผู้ชมครับวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ก็จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของไทยลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ซึ่งสโมสรเมืองทองก็จะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการไปเยือนของทีมราชบุรีนะฮะ คู่นี้แข่งขันช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ ก็ทุกคู่ในไทยลีกเวลาเดียวกันทั้งหมดเลยล่ะครับ นัดนี้ก็จะเป็นนัดสุดท้ายนะครับที่แฟนคลับสโมสรเมืองทองก็จะได้ร่วมลุ้นร่วมให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองนะฮะก่อนที่จะโอ้โหพักเบรกไปน่าจะ สาม เดือนนะครับในการเตรียมทีมซีซั่นใหม่ เพราะฉะนั้นก็อยากให้แฟนคลับสโมสรเมืองทองมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะฮะเพราะว่านัดนี้นะครับทางมิตซูบิชิเองก็มีการแจกแอร์นะฮะให้กับแฟนคลับสโมสรเมืองทองด้วยนะครับก็อย่าลืมมาที่สนามมาลงทะเบียนที่บูธของมิตซูบิชิแล้วก็ร่วมลุ้นยกแอร์กลับบ้านนะครับหลังจบ เก้าสิบ นาทีนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆอีเวนต์ดีๆของทางสปอนเซอร์ใจดีอย่างมิตซูบิชิที่มอบให้กับแฟนคลับสโมสรเมืองทองนั่นเองนะครับ ก็เหลือเวลาอีกสองวันครับขุนพลกิเลนผยองของเราจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือกับราชบุรีนะฮะมองไกลๆราชบุรีเองก็อาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับแต่ว่าเมืองทองเองก็จำเป็นจะต้องมีคะแนนในเกมวันศุกร์นี้นะครับกรณีที่ลีโอเชียงรายเกิดคว้าชัยชนะได้ก็จะมีคะแนนไล่จี้เมืองทองขึ้นมานะครับเพื่อรักษาอันดับที่สี่เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีผลการแข่งขันที่ดีในเกมนัดสุดท้ายที่เราได้เล่นต่อหน้ากองเชียร์ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมนั่นเองล่ะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้นะครับจะมีนักเตะขุนพลกิเลนผยองหลายต่อหลายคนมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่พอสมควรเลยล่ะครับรวมไปถึงมีอาการป่วยด้วยนะครับการฝึกซ้อมบางทีก็จะเห็นโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้โค้ชดันโยเซกาต้องสวมเสื้อกั๊กลงมาทำการฝึกซ้อมด้วยนะครับ แต่ว่าคาดว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยจะมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงอาการป่วยเนี่ยสลัดอาการเจ็บอาการป่วยเนี่ยกลับมาช่วยทีมได้นะครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนของขุนพลกิเลนผยองณสนามมาวินสเตเดียมนะครับอย่าลืมนะฮะวันศุกร์นี้ใครว่างก็เรียนเชิญมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมกันเยอะๆด้วยนะครับส่งท้ายซีซั่นนี้นะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้คว้าแชมป์ใดๆเลยรวมไปถึงไม่ได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League แต่แอดเชื่อว่าการที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ทำทีมในงบประมาณประมาณนี้นะฮะการพัฒนาทีมในการโครงสร้างประมาณนี้นะฮะแล้วก็พาทีมขึ้นมาถึง top four ได้เนี่ย ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจนะครับสำหรับสโมสรเมืองทองในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็มาร่วมเชียร์กันนัดสุดท้ายในวันศุกร์ที่ถึงนี้กันเยอะๆนะครับ